หัวของบิดาเราถูกแขวนเมื่อเขาท้าทายสวรรค์
头悬市曹，我等恐玉帝见罪，
เรากลัวความโกรธเง็กเซียน
拜求袁先生搭救，
และขอให้ท่านหยวนช่วยให้เราหลบหนีจากน้ำของเรา
逃离此地。可袁先生说，
แต่เขาเตือนเรา
躲得了一时，
เจ้าอาจซ่อนได้ชั่วคราวแต่หาได้ตลอดไปไม่
躲不了一世。终归会有人
ในท้ายที่สุด
来取我们的性。
จะมีคนมาทวงชีวิตเรา ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับคุณจิวชอง
先生还说，
เขายังบอกอีก
舍身成仁
เจ้าผู้ครองถึงบุตรชายเราถูกกำหนดให้ตายเพื่อเหตุผลที่ถูกต้อง
便是我族世世代代的天命，我信，但我不认。
เจ้าเชื่อเขา แต่ข้าไม่ทำตาม
但愿你的命，不是在为这老天做嫁衣。
ขอให้หนทางของเจ้าไม่เป็นเพียงเส้นด้าย โอ้ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับคุณจิวชอง จุบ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 
你那三个兄弟
พี่น้องทั้งสามของเจ้าถูกปราบแล้ว
皆已诛伏，不去相会，
หากไม่พบตอนนี้แล้วเจ้าจะรอไปถึงเมื่อไหร่
更待何时？
เฮ้ย
缘落缘起，
โชคชะตาวนเวียนซ้ำไปมาเสมอ ทำไมไม่ลองทอยลูกเต๋าอีกครั้งล่ะหลง
不妨一把。